รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่รายการสอดรู้นะครับรายการวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่จังหวัดพิษณุโลกครับและเรื่องราวของเราเริ่มต้นจากรถคันนี้แหละครับจะพาไปรู้จักกับจิตอาสาคนกลุ่มนี้ทำเพื่อสังคมทำเพื่อมนุษย์นะฮะสัตว์ต่างๆสุนัขและแมวที่เขาเป็นสุนัขและแมวจรไม่มีเจ้าของนะครับเข้าไปดูแลช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นการเก็บซากสัตว์หรือว่าจะนำพวกเขาเหล่านี้เนี่ยเข้าไปสู่การรักษานะครับนั่นก็คือจิตอาสาบางแก้วเมตตาธรรมนั่นเองเรื่องราวในวันนี้จะน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวผมจะพาไปพบกับผู้ชายคนหนึ่งครับคุณบอมนั่นเองดูแลชมรมแห่งนี้กันอยู่ถ้าพร้อมแล้วไปพบกันเลยครับ คุณผู้ชมครับอย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปนะครับว่าในวันนี้เราจะมาพูดคุยกับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มจิตอาสานะครับช่วยเหลือสุนัขและแมวรวมไปถึงสัตว์ต่างๆด้วยนะฮะไม่ใช่แค่ในจังหวัดพิษณุโลกนะครับเดินทางไปทั่วประเทศเลยสำหรับความช่วยเหลือที่เกิดขึ้นในทุกพื้นที่นั่นเองวันนี้เราอยู่กับคุณบอมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จิตอาสาบางแก้วเมตตาธรรม
ใช่ครับ
นี่คือเป็นประธานชมรมด้วย
ใช่ครับ
คุณบอมคุณบอมคือ คือเราเราในวันนี้รายการของเราอยากมาพูดคุยแล้วก็ทราบถึง mindset การที่เราจะมี passion ในการทำงานด้านจิตอาสา เราทำงานตรงนี้มานานแล้วหรือยังครับ
ถ้าถ้าเปิดตัวเกี่ยวกับ
อืม
ชมรมของเราเนี่ยก็คือสิบปี
สิบปีเลย
สิบปีเต็ม
อืม
อันเนี้ยครับ
สิบปีแต่ตัวคุณบอมเองเนี่ยอยู่ในแวดวงของคำว่ากู้ภัยหรือว่าทำจิตอาสาแบบนี้มานานแล้วหรือยังครับ
ก็เริ่มต้นตั้งแต่เหตุการณ์ตั้งแต่สึนามิอะครับ
สึนามิเลยแสดงว่าเราย้อนกลับไปนี่ก็กี่ปีเป็นสิบสิบปีละ
ใช่ครับ ยี่สิบปีพอดีปีนี้
โอ้โหยี่สิบปีคุณผู้ชมครับแสดงว่าตลอดระยะเวลายี่สิบปีคุณบอมก็อยู่ในการช่วยเหลือคนมาตลอด
ใช่ครับ
สิ่งหนึ่งคิดว่าสังคมไทยของเราทำไมต้องมีคำว่ากู้ภัยหรือว่าจิตอาสาขึ้นมา
โอ้โห อันนี้ก็
เออเราอยากรู้มากๆ
บอกไม่ถูกแต่ถ้าเป็นในนามส่วนตัวเนี้ยก็คือ เน้นการช่วยเหลือโดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน
ครับ
อะไรเงี้ยครับซึ่งแนวแนวทางของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันซึ่งที่ผมก้าวเข้ามาเกี่ยวกับในด้านสาธารณกุศลเนี่ยก็คือการฟังวิทยุ
ครับ
อะไรเงี้ยครับจากรปภเพื่อนพ่อมั่งอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ตอนนั้นมันมีเหตุการณ์สึนามิซึ่งตอนนั้นเราเรียนอยู่มสองก็อายุสิบสี่แต่เราอะต้องเรียนไม่มีโอกาสที่จะลงไปภาคใต้อย่างเงี้ยครับเราก็เลยเริ่มฟังวิทยุแล้วก็ออกช่วยเหลือในละแวกตรงนั้นเพราะว่าเมื่อก่อนนี้บ้านบ้านผมเนี่ยอยู่ตรงตลาดวัดใหญ่หลังตลาดเลย
ครับ อา อะฮะ ครับผมอืม
อ่าเราก็เริ่มละแวกแถวนั้นมาเรื่อยๆจนอ่าฝึกงานอยู่ได้ประมาณสองปี
ครับ ครับ
อ่าปีสี่เก้าก็ถึงเข้าเป็นกู้ภัยเต็มตัวที่มีบัตรอย่างเงี้ย
อืม ครับ อ๋อ แสดงว่า passion ของเราเกิดจากเสียงวิทยุ คือได้ยินเสียงวิทยุที่ดังขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วเขามีการแจ้งเหตุเบาะแสนู่นนี่นั่น แล้วเราก็เลยอยากจะเข้าไปช่วยเปล่า อย่างงี้เปล่า?
เกิดจากดูทีวีครับที่มันมีซึนา
อ๋อดูทีวี
สึนามิ
อา
อ่าแล้วเราก็ฟังวิทยุอะไรเงี้ย
ก็คือเริ่มฝึกเริ่มทำอย่างงี้เลยแล้วก็เริ่มปฏิบัติด้วยเปล่า
ใช่
กับการปฏิบัติแนวทางการปฏิบัติ
เริ่มปฏิบัติก็คือเริ่มจากการจำรหัสวอ
อา
อ่าแล้วก็ไปหน้างานแต่เราไม่สามารถอ่าช่วยเหลือเขาได้เพราะเราไม่มีองค์ความรู้ในด้านการปฐมพยาบาลครับ
ครับ อืม ครับ ตัวคุณบอมเองเนี่ยเริ่มต้นจากการช่วยเหลือเป็นคนก่อนไหม?
เป็นคนก่อน
เป็นคนก่อน
ใช่
ทำนานหรือยังกับการช่วยเหลือคนช่วยเหลือแบบว่าคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากและต้องการความช่วยเหลือ
ก็เริ่มประมาณก็นั่นแหละครับรวมยี่สิบปี
ยี่สิบ ปีแล้วอันเนี้ยมันเกิดขึ้นมาประมาณนานแล้วหรือยังกับแบบหมาแมวสัตว์ต่าง
ใช่ ถ้าช่วยหมาแมวเนี่ยถ้าถ้าไม่ถ้าเราไม่ได้นับเกี่ยวกับชมรมเนี่ยมันสิบกว่าปีสิบห้าปีได้แล้วเพราะว่าเราทำกู้ภัยไง
ๆอา อะฮะ
มันต้องช่วยเหลือหมาติดรั้ว
ก็ด้วยเหมือนกันอืม
ล่วงท่ออะไรอย่างนี้อยู่แล้วอ่าแต่เพียงว่าเราเราไม่ได้ตั้งเป็นชมรมแต่ถ้าตั้งชมรมเนี่ยก็คือสิบปี
ครับ สิบ ปีนะคุณผู้ชม ชมรมนี้เกิดขึ้นมา สิบ ปี เป็น สิบ ปีที่เราเข้าไปช่วยเหลือเคสต่างๆ มีอะไรบ้าง บอกคุณผู้ชมเลย
แรกเริ่มเลยที่ตั้งชมรมเนี่ยด้วยว่าเกิดอุบัติเหตุส่วนตัว
อา ครับครับผม
หักหลบศพหมาแมวบนท้องถนน
อา
แล้วจะเกิดอุบัติเหตุชนต้นไม้
ครับ อา
คราวนี้เราก็เลยมีความคิดว่าถ้าเราเก็บศพหมาแมวบนท้องถนนเนี่ยมันสามารถลดอุบัติเหตุได้จริง
ครับ
ซึ่งคนส่วนใหญ่เวลาทำวิจัยเนี่ยเมาแล้วขับ
อืม
รถไม่สมประกอบ
ครับ
ถนนพังมีอยู่แค่นี้เลย
อืม ครับ
แต่พอเราได้ทำเกี่ยวกับกู้ภัยจริงๆอะมอไซค์ชนหมา
อืม อือฮึ
อ่าไม่ว่าจะเป็นวรนุชก็มีนะ
ครับ
อันนี้ครับซึ่งมันเคยมีเคสอยู่หักหลบวรนุชอย่างเงี้ยอ่า
อา ตัวเงินตัวทองอะนะครับคุณผู้ชมอืม
อ่าแม้กระทั่งงูเหลือมงูหลามตัวใหญ่ๆเนี่ย
ครับ
เมื่อรถยนต์เหยียบเข้าไปแล้วอ่ะ
อืม
บางทีเกิดการลื่นก็มีอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็ไม่ตายทันทีไง
อ๋อ ครับ
อาจจะมีการทุรนทุรายอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ค่อยค่อยเสียชีวิต
อือฮึ อะฮะ
ซึ่งตรงเนี้ยถ้าเป็นกลางวันอ่ะเรามองเห็นวิสัยทัศน์ที่สามารถหลบหลบได้ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นกลางคืนอ่ะบางคนตกใจอ่ะอ่ะหักหลบเลยไปชนต้นไม้ล่วงข้างทางขึ้นมา
ครับ ครับ ยากอืม อ๋อ
แล้วคนตีความว่าอะไรเหนื่อยล้าบ้างรถไม่สมประกอบเมาแล้วขับโดนเบียดบ้าง
ครับผม คือบางทีสัตว์เหล่านี้มันไม่ได้อยู่ ในจุดที่เขามาวินิจฉัยหรือว่ามาดูเรื่องแบบผู้ประสบอุบัติเหตุ ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บผู้เสียชีวิตเขาไม่รู้
ใช่
ถูกต้องไหมแต่ที่จริงแล้วเหตุจริง
ใช่
ๆ แล้วอาจจะเกิดจากสัตว์เหล่านี้
ใช่ซึ่ง
อืม
ในยุคก่อนเนี่ยสิบปีที่แล้วเนี่ย กล้องหน้ารถมันยังไม่เข้าถึงเลยแต่ปัจจุบันเนี่ยกล้องหน้ารถเข้าถึงมันก็จะเห็นเหตุการณ์ต่างๆมากมายบางทีหมาวิ่งไล่ขับกันอย่างเงี้ยวิ่งไปกลางถนนพอเราบีบแตรหรือกระพริบไฟให้อ่ะมันก็หยุดมองแล้วมันก็วิ่งกลับ
ครับอืม ครับผม อืม ครับผม ชะงัก อืม
อ่าแล้วก็เกิดอุบัติเหตุได้ตรงเนี้ยเราก็เลยมุมมองว่าแรกเริ่มจากชมรมเนี่ยไอ้บางแก้วเมตตาธรรมเนี่ยเมื่อก่อนเราใช้ชื่อเป็นช่วยสัตว์พิษณุโลกก็คือเก็บศพบนท้องถนนก่อน
ครับผม ครับ ครับ อืม
อ่าแล้วก็ค่อยมาเปลี่ยนเป็นรวมตัวกับเพื่อนที่มีใจรักสัตว์เนี่ยก็
ครับ อือฮึ
ค่อยๆรักษา
ครับ
อ่าแต่รักษากันเองก่อนนะเพราะเราไม่มีทุนทรัพย์อะไรเงี้ยครับแล้วก็ค่อยศึกษาข้อมูลจากคุณหมอสัตวแพทย์
อา ครับ
ในหลายๆท่านที่ให้องค์ความรู้เราเพื่อลด
ครับ
ภาระค่าใช้จ่ายในด้านที่จะแบบไม่อยากเปิดระดมทุนอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ คุณเป็นจิตอาสาแสดงว่าในเรื่องของเหตุการณ์ต่างๆ ที่เป็นเหตุการณ์บ้านเมือง เราก็ได้มีส่วนสำคัญในการเข้าไปช่วย อย่างที่คุณบอกว่าจุดประกายเลยคือช่วงสึนามิ
ใช่
ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา
อ่ะ ครับ
ในช่วงของอุทกภัยในปี หกเจ็ด ช่วงปลายปี แน่นอนว่ามันผ่านมาแล้วกับวิกฤตตรงนี้ เราเข้าไปมีส่วนสำคัญในการช่วยอะไรบ้าง
ครับ ถ้าอย่างล่าสุดที่เราไปช่วยอย่างเงี้ยอย่างสุโขทัยเราก็ไปช่วยหมาแมวอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ คุณบอมแต่ passion ของความที่คุณช่วยคน คุณจะได้รับคำเสียงขอบคุณ
ใช่
ขอบคุณที่คุณไปช่วยแต่ว่าหมาแมวหรือว่าสัตว์ต่างๆ
ครับ
เขาไม่ได้มีเสียงที่จะมาตอบแทนหรือว่ามาพูดถึงเขารู้สึกยังไง อันนี้แต่ว่า passion เหล่านี้มันถูกขับเคลื่อนไปเรื่อยๆ คุณคิดเรื่องนี้ยังไง
อืมมันก็บอกไม่ได้อ่ะ
แต่เราก็อยากทำ
มัน อะอยากทำ
อืม
ถึงแม้มีบางช่วงที่ท้อที่หยุดไปประมาณหกเดือนเลยนะครับแต่กระแสที่ตีกลับมาเนี่ยเขาต้องการเรียกร้อง
ครับ อืม
ให้เรากลับมา
ครับ
อย่างเงี้ยเราก็กลับมาทำแต่เรา มีกฎกฎในระเบียบเยอะขึ้นหน่อยแต่เรายังยังไม่ได้เลิกช่วยอย่างล่าสุดอย่างเงี้ยรถชนหน้าจุดก็มีน้องสมาชิกเนี่ยช่วยดู
อืม ครับ อืม ครับ อืม
ผ่าตัดไปสามหมื่นมีคุณหมอช่วยบ้างแล้วก็มี เอฟซี
อันนี้เป็นสุนัขใช่ไหมครับ
เป็นสุนัขครับ
อ๋อเป็นสุนัข
เดี๋ยวจะพาไปชมที่จุดอันนี้ครับ
อา เดี๋ยววันนี้เราจะได้เจอน้องด้วยนะครับ กับการช่วยเหลือของตัวมูลนิธิเองของชมรมเองที่เข้าไปมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อน
ใช่ครับ
พูดถึงในเรื่องของสัตว์ต่างๆ ที่เราเข้าไปช่วย นอกเหนือจากหมาแมวมีอย่างอื่นด้วยใช่ไหม เห็นบอกว่าก็มีสัตว์ทุกประเภท มีอะไรไหนยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมได้รู้กัน
ใช่ ก็ support อาอาสามูลนิธิในบางส่วนที่เป็นจุดของเราอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นเรื่องจับสัตว์เลื้อยคลานอย่างเงี้ยเราก็จะมีทีมที่ไปเรียนรู้กับพี่นิก
ครับ อ๋อ ครับ
อย่างเงี้ยครับได้ฝึกฝนมาแล้วก็มาจับ
เห็นว่าน้องช้างก็มีเหรอ
อสรพิษวิทยา
น้องช้างที่ขอความช่วยเหลือมาเนี่ย
ช้างเนี่ยเราเรา ช้างอ่ะเขาไม่ได้ขอความช่วยเหลือเรา
เขายังไงฮะ
แต่มีคนแจ้งมาเยอะๆอย่างเงี้ยแต่เราก็ได้ไปแค่
อืม
support ช่วยนู่นช่วยนี่เท่าที่ได้เพราะผมก็กลัวช้างไง
ครับผม อ๋อ แสดงว่าเสียงที่แบบว่าเขาเห็นว่าคุณเนี่ยทำอาชีพที่เป็นกู้ภัยเกี่ยวกับสัตว์ต่างๆ เวลาที่แบบเราไปดูตามสื่อต่างๆ
อ่ะ
อยากให้เข้าไปช่วยเหลือ สัตว์ใหญ่นู่นนี่นั่นเขาก็จะโทรมาหาคุณ
มีแจ้งครับงัวควายอะไรก็มีตกบ่อท่ออย่างเงี้ยเราไปนะอันนี้เราไปแล้วก็พยายามประสานรถเครน
อย่างงี้ใช่เปล่าอืม ครับ เออ ครับ
ถ้าได้เครนที่เขาใจบุญช่วยเราก็ฟรี
อืม ครับ
ถ้าไม่ใจบุญ
อา
เท่าไหร่แต่ขอในราคาถูกแล้วเราก็ค่อยเรียรายตังอาสาสมัครช่วยกันไปที่จับบ่อยๆนะตอนเนี้ยก็คือเนี่ยแหละน้องหมาน้องแมวช่วยช่วย
โอ้โฮอันนี้สุดยอดมากๆอืม ครับอืม
รับส่งให้แต่ต้องมีคนที่เป็นเจ้าของเคส
ครับ ครับอืม
อ่าเมื่อก่อนเราแบกรับให้แล้วเป็นหนี้เยอะแล้วมันไม่ไหวมันท้อ
ครับ อ๋อ คุณบอมคุณมีสมาชิกทั้งหมดกี่คน
นะตอนนี้นะครับก็ที่อยู่ด้วยกันเนี่ยนะตอนนี้สิบห้าคน
อา สิบห้าคนก็แสดงว่าอยู่กันเป็นครอบครัวมีใจสาธารณะเหมือนกัน
ใช่ครับ
ที่จะทำตรงนี้นอกเหนือจากวันนี้เนี่ยเรามาพูดคุยกันตรงนี้แล้วครับคุณผู้ชมเรายังจะพาคุณผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวไปกันต่อไปดูสักหน่อยว่าห้องปฏิบัติการหรือว่ารถของคุณเนี่ยมันมีเครื่องมือเครื่องใช้ยังไงแตกต่างจากแบบที่เขากู้ภัยคนหรือเปล่า
โอ้โห
เนาะโอเคเนาะมันอาจจะมีความแตกต่างบ้างถูกต้องไหม
นิดหน่อยแต่คืออุปกรณ์เราไม่ค่อยเยอะหรอกครับเพราะว่าด้วยทุนทรัพย์ส่วนตัวเป็นหลัก
อา แต่ขอเข้าไปดูหน่อยได้ไหมดูหน่อยนะอ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเนี่ยเข้าไปดูด้านในรถสักนิดนึงว่าการปฏิบัติงานของเขาเนี่ยจะมีอุปกรณ์อะไรที่อำนวยความสะดวกกับเขาบ้างนะครับเดี๋ยวคุณบอมตามเราไปเลย
ได้ครับ ครับ
น้องไปกันเลยอ่ะโอเคครับไปกันเลยครับแล้วตอนนี้นะครับเราทั้งสองคนเนี่ยพามากันที่รถปฏิบัติงาน
ครับ
ของชมรมเองนี่คือแบบใช้ทุกวันเลยปะ
มีวิ่งทุกวันครับ
วิ่งทุกวัน
ทั้งคนแล้วก็สุนัข
อือหือ ครับ
แล้วก็ศพ
ปกติแล้วเราไปอยู่ประจำจุดยังไงบ้างอะ
จำจุดนะครับตอนนี้ก็คือเราไปเช่าที่อยู่ที่เลี่ยงเมืองบึงพระอย่างเงี้ยเดือนละหกพันอย่างเงี้ยครับ
ครับผม ก็คือไปเอารถคันนี้ไป standby อยู่ตรงนั้น
ใช่
เพื่อที่เวลาที่มีเหตุฉุกเฉินมีเหตุแจ้งเข้ามาเราสตาร์ทออกได้เลย
เหตุฉุกเฉินเนี่ยถ้าในด้านของคนเนี่ยเราวิ่ง
อ่า
support มูลนิธิอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราจะจะไม่ได้ขนเกี่ยวกับอุบัติเหตุฉุกเฉิน
ครับ อืม ครับ
อ่าแต่เราวิ่งไปตรวจสอบให้อะไรให้
อืม
อ่าแต่ถ้าเป็นเคสสุนัขหรือว่าศพหรือว่าผู้ป่วยยากไร้ที่เขาร้องขอมาเนี่ย
ครับอืม
อ่าเรามีบริการให้อันเนี้ยครับ
ครับผมคุณผู้ชมครับต้องบอกว่ารถคันนี้ที่จริงแล้วก็จะใช้ปฏิบัติงานกับคนซะส่วนใหญ่ต้องใช้คำนี้เลยนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเหตุอุบัติเหตุหรือว่ามีแบบเคสฉุกเฉินที่ต้องไปแบบว่ารับผู้เสียชีวิตตามบ้านเรือนนี่ก็คือจะใช้รถคันนี้เลยเป็นหลัก
ใช่ ครับ อ่ามีทั้งหมดสองคันนะตอนนี้ที่ที่ใช้ได้มีอยู่สองคัน
สองคันเออ สองคัน
อ่าเมื่อก่อนเรามีทั้งหมดหกเพราะสมาชิกเราเยอะแต่ด้วยสถานการณ์โควิดก็ท้อถอยกันไปเพราะว่าเรามีแต่เสียตังค์อ่าช่วยหมาแมวเนี่ยเราเราไม่ได้เรียกตังค์เขาอะไรอย่างเงี้ยครับอ่ามันไม่เหมือนคนที่สามารถให้บริการได้เยอะอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม เยอะด้วยเนาะ อืม ครับอืม เนาะแต่ก็มีแบบว่าคนที่แบบใช้คำว่ายอมแพ้ได้ไหมเหมือนใจมันไม่ไหวอะเนาะอืมแต่จริงใจเขาพวกเขาเนี่ยต้องบอกว่าน่าชื่นชมนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันก็คือทำด้วยจิตที่สาธารณะจริงๆ
อ่ายอมแพ้ท้อถอยใช่ครับ อ่าครับ
เพราะว่ามันไม่ได้ผลตอบแทนที่คุณบอมบอกเพราะยิ่งเป็นสัตว์ด้วยที่แบบว่าเสียชีวิตนู่นนี่นั่นที่อยู่ตามท้องถนนเขาก็ไม่ได้มีเงินมีอะไรมา support เราได้
ใช่ครับใช่ก็อันนี้ก็มีกลับมาหลายคนนะครับกลับมาคือเขาขอกลับไปตั้งหลักแล้วกลับมาช่วยใหม่
ครับผมเนี่ย อืม ครับผม อืม ครับผมในนี้อุปกรณ์ที่มี standby มีอะไรบ้าง
หลักๆเลยเนี่ยเราต้องมีอุปกรณ์เป็นกระเป๋าปฐมพยาบาลครับ
อืม ครับผม อันนี้คือต้องมีอยู่แล้วอืม
อันนี้ครับ ใช่ แต่เราจะแยกเป็นสองกระเป๋านะครับก็คือใช้ของคนก็หนึ่งกระเป๋า
ครับ อืม
ของสัตว์หนึ่งกระเป๋า
ครับ
อย่างเช่นน้ำเกลืออย่างเงี้ยโอ้โหเราจะมีไว้สามสิบ
เยอะไว้เลย สแตนด์บายไว้เลยอืม
ใช่เวลาล้างแผลทีนึงเนี่ยมันใช้เปลืองอ่าแล้วก็เป็นผ้าก๊อซ
ใช้เยอะใช่ไหมครับอืม ครับ
อ่าแล้วก็มีอุปกรณ์ดามแขนดามขาแต่ถ้าเป็นของของสัตว์เนี่ยมันจะใช้เป็นอีกอย่างหนึ่งในการดาม
ครับ อืม อะฮะ ครับผม แสดงว่าอุปกรณ์ของน้องหมาก็คือสแตนด์บายไว้ในนี้ด้วย น้องหมาน้องแมว
มีส่วนหนึ่งเพราะว่าอุปกรณ์ทีมเราเป็นทีมเล็กเราจะไม่มีแบบเป็นฟูลเลยครับอ่า
สัตว์ต่างๆอืม ครับ ครับ นอกเหนือจากเรื่องของการช่วยเหลือน้องหมาน้องแมว เห็นว่าเด็กๆอ่ะ
ครับ
หลายๆคนส่งเรื่องราวมาให้เราบอกว่าคุณก็มีโรงที่เป็นแบบว่ามีตัวการ์ตูนน่ารักอะไรอย่างนี้สำหรับเด็กๆด้วย
มีให้ฟรีครับก็คือเด็กไม่เกินความสูงอยู่ที่เมตรยี่สิบ
อืม ครับผม
อ่าให้ฟรีเลย
แนวคิดตรงนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไง
ก็คือแรกเริ่มเลยเนี่ยนะก็คือมีคนอ่ะโทรมาขอโรงเราเยอะมากเรื่องเด็กเนี่ยเพราะว่าโรงเด็กอ่ะจะแพงกว่าโรงผู้ใหญ่
อืม ครับผม อืม ครับ
คราวนี้มันมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งซึ่งย้อนกลับไปประมาณช่วงอ่าเขาเรียกว่าโควิดพอดีมาใหม่ๆเลยเนี่ยมีเราได้รับแจ้งว่าขอโรงเด็ก
อา อืม
ไปให้เด็กผู้เสียชีวิตเนี่ยรับจากนิติเวชมนเรศวรเนี่ยครับมาไว้ที่วัดจุฬา
ครับ อืม
คราวนี้เมื่อเราไปแล้วเนี่ยเราก็แบบเอ๊ะมันดูเหมือนถูกทำร้ายมา
ครับ
ซึ่งญาติก็ก็ติดใจแต่เขาก็ไม่กล้าทำอะไรเราก็เลยใช้วิชาความรู้ที่เราไปเรียนอบรมพิสูจน์หลักฐานมาเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็ดูแล้วก็ชี้แจงเขาว่า
อือฮึ ครับ อืม
เหตุการณ์นี้มันน่าจะโดนทำร้ายมากกว่าสำลักนม
ครับ อืม
อะไรเงี้ยครับพอได้ตรงนั้นมาปุ๊บแต่ตอนนั้นโรงเรายังหาไม่ได้หรอกเพราะว่าไปซื้อก็
ครับ
สี่พันเก้าร้อยห้าพัน
อืม
อย่างนี้เนาะ เราก็เลยเรียรายตังกันเท่าที่มีก่อนแล้วก็มาขอซื้อโรงเขาในราคาทุน
ครับ ครับ
อ่าพอได้ตรงนั้นมาปุ๊บคราวนี้กลายเป็นว่าเหตุการณ์ที่เราสันนิษฐานน่ะ
อา
มันเกิดขึ้นจริงโดนทำร้ายโดนกระทืบสองคนอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เหรอครับ อืม ได้บุญนะคุณเนี่ย พวกคุณเนี่ย
พอตรงนั้นมันดังตู้มมาปุ๊บคนก็ขอเข้ามาเยอะๆเลย
อืม อ๋อ มันเกิดกระแสขึ้นมา
อ่าแค่เห็นแค่เห็นแวบๆนะเห็นเราแวบๆแค่นั้นเองอ่าเพียงว่าเราเป็นสะพานบุญใช้องค์ความรู้ที่เราพอมีบ้าง
อืม ครับ ครับ แสดงว่าการทำงานในตอนนี้เนี่ยกับการที่เราเอื้อเฟื้อเรื่องของโรงให้กับเด็กๆ
ครับ
มันก็ต้องมีผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าคนที่เข้ามาสนับสนุนร่วมด้วยกับพวกคุณด้วยไหม
มีเบื้องหลังบ้างครับ
เออ มีเบื้องหลังด้วย คุณผู้ชมครับ
อ่า
เดี๋ยววันนี้นะ ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูว่าจุดที่พวกเขาทำงานกัน
ครับ
แล้วก็เก็บพวกโรงให้กับน้องๆ หนูๆ ที่เขาก็อาจจะได้รับอุบัติเหตุเสียชีวิตกันไป แล้วก็มีคนเข้ามาขอพวกคุณเนี่ย มีการเก็บสต็อกกันไว้ที่นั่น
มีครับผม
อาจจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวตามเราทั้งสองคนไปดูที่จุดที่พวกเขาทำงานกันเลย คุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้นะครับเราพาคุณผู้ชมเดินทางมากันต่อที่นี่คือจุดพักรถครับของมูลนิธิแล้วก็ชมรมของเราด้วย
ครับ
นะครับเรามีการบริหารจัดการที่นี่ยังไงบ้างคุณบอม
ก็คือที่เนี่ยเราเช่าพื้นที่ไว้จำนวนสองไร่อะครับ
ครับผม
อ่า ก็เดือนหนึ่ง หกพัน บาท ก็
อ่า
โดยผมจะเป็นคนจ่ายนะครับ
ครับ
ก็มีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆเนี่ยเป็นเป็นสมาชิก
ครับ
แวะเวียนกันมาครับ สิบห้าคนเนี่ย
เออเห็นคุณบอกว่าคุณมีศูนย์นะไม่ใช่แค่ในพิษณุโลกเท่านั้นมีต่างอำเภอก็มีด้วย
ต่างอำเภอก็จะมีเนี่ยครับ จุดหาดใหญ่
คนไหนฮะคนไหนคนไหนคนไหน
เนี่ยครับ
คนนี้เลย
จุดหาดใหญ่อำเภอพรหมพิราม มีนครไทยด้วยเนินมะปราง
อยู่ที่ อ๋อพงพิลาโอ้โหเยอะเลย
ครับ
แสดงว่ากระจายกันอยู่แต่ละอำเภอ
ส่วนใหญ่ก็คือเป็นอาสาที่เป็นกู้ภัยอยู่แล้ว
ครับผม
แล้วก็คนที่รักสัตว์จริงๆก็คือ
อืม
มาช่วยเหลือกันในด้านตรงนี้แยกย่อยไปอีกทีหนึ่ง
ครับผมพูดถึงในเรื่องของการช่วยเหลือส่วนใหญ่แล้วการที่เราจะทำเป็นมูลนิธิชมรมหรือว่าจะเอาเงินบริหารจัดการทำโรงทำอะไรตรงนี้เราได้เงินมาจากที่ไหนบ้าง
แรกเริ่มก็คือเงินจากส่วนตัว
ส่วนตัวจิตสาธารณะเอามารวมกันบริจาคกันอ่า
อ่า เราต้องเริ่มจากตัวเราเองก่อนอ่าแล้วก็เพื่อนคนนู้นอยากทำบุญ
ครับผม
ยี่สิบสามสิบห้าสิบ
ครับผม
ร้อย อย่างเงี้ยครับ
อ่า
อ่า แล้วเราก็มาสะสมค่อยๆทำทีละหน่อย
ครับผม
จน
จนมันตอนนี้มันใหญ่มากนะผมจะบอกว่าจากกระแสอะตอนนี้คือมันคือชื่อคุณอะดีเจบอมเงี้ยดังไกลมากๆไม่ใช่แค่ในจังหวัดพิษณุโลก
พอสมควร ครับ ครับ ใช่ครับ
ต่างจังหวัดด้วยมากมายมันเกิด Impact เหล่านี้แล้วมันทำให้คุณทำงานไหวหรือไม่ไหวยังไงบ้าง
ถ้าเป็นตอนแรกเลยนะ
ไหวไหม
ถ้าเกี่ยวกับเรื่องสัตว์เนี่ยนะครับ
อ่า ครับ
เราไม่ไหว เพราะองค์กรเราเล็กๆเลยเป็นชมรม
อืม ครับ
แล้วการช่วยเหลือแต่ละเคสเนี่ย หนึ่งเคสเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมงนะ
อ่า
มันค่อนข้างที่จะเสียเวลา
ครับ
แล้วก็การจับก็ยาก อย่างจะไปจับสุนัขที่มันวิ่งได้เนี่ย
อืม คนน้อยก็ไม่ได้ด้วยอืม
ไม่ได้ คนเยอะก็ไม่ได้อีก หมาตื่นตระหนก
ครับ ครับ
มันต้องเกิดการเรียนรู้แล้วก็อาศัยความชำนาญ
อื
อย่างเงี้ยครับ
ม
แล้วก็เคสเข้ามาเยอะ
ครับ
พูดตรงๆเลยครับ แบบไม่อาย ยิ่งดังยิ่งเหนื่อย
อ่า
อ่า คือเหนื่อยเรื่องอะไร คนโยนเคสมา
ครับผม
อ่า แต่เรื่องการสนับสนุนมันก็เป็นกระแสที่แบบมาช่วงเดียวแล้วก็หายไป
อ๋อครับผม
นอกจากคนจะไป search Google แล้วก็เข้ามา
แสดงว่าเราก็ต้องมีการบริหารจัดการให้มันไปได้ต่อๆไปด้วยอืมพูดถึงในเรื่องของโรงด้านหลังเรา
ใช่ ใช่ครับใช่ ครับ
นี่ถือว่าเป็นโรงที่เราให้บริจาคด้วยสำหรับใครที่แบบอยากจะเข้ามาแบบขอโรงตรงนี้ไปใช้
ฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
เรามีการแบบว่าคัดเคสยังไงบ้างไหม
ไม่มีการคัดครับ
ไม่คัดเลย
ใช่
ขอแค่คุณบอกว่าเออคุณอยากให้ทางนี้ช่วยเราเต็มที่
ใช่ครับ
ฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยเหรอครับ
โรงนี่ฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์เลย คนขอนะครับ
อ่าฮะ
อ่า ฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเรา
ต้องยื่นความจำนงมาล่วงหน้าอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่ต้องครับ
อืม
คือเนี่ย ถ้าสมมติอีกสักชั่วโมงเมื่อกี้มีติดต่อมาอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเขาเขาสิ้นอย่างเงี้ย อ่ะ เราก็จะไปดำเนินการให้
โอ
อย่างเงี้ยค้รับ ก็ฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ถ้า รถเนี่ยต้องการจะให้เคลื่อนย้ายเนี่ยถ้าเป็นในเขตเรารับผิดชอบเนี่ยคือฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกันอ่าแต่ถ้าเป็นต่างอำเภอหรือต่างจังหวัดถ้าไม่ได้ยากไร้เนี่ยครับแต่ขอโรงเนี่ยก็ให้เขาเติมน้ำมันตามหัวบิน
ครับ ครับ อา โอเค ก็คือแบบว่าช่วยค่าน้ำมันเรา เราก็แบบว่าไปอำนวยความสะดวกให้
ใช่ครับ อ่าแต่ถ้าเป็นยากไร้จริงๆอย่างเงี้ยอย่างมันจะมีเคสแบบคนอยู่ในเรือนจำอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับ
สิบปี
อืม
แล้วพ่อพิการตาบอดด้วยอันเนี้ยเราไปส่งให้ฟรีไปส่งให้ที่บึงสัมพันธ์เพชรบูรณ์
อะฮะ ใจคุณได้มากเลยรู้เปล่า
อะไรเงี้ย ก็พอได้พอ
จริง ๆ กับการช่วยคนน่ะ ผมว่าใจมันต้องมาอันดับ หนึ่ง เลยอะครับ แล้วเห็นว่าโรงเหล่าเนี้ย พวกเราก็ทำกันเองด้วย ประกอบกันเองด้วยส่วนหนึ่ง
ใช่
ใช่ไหมครับ
แรกเริ่มก็คือเราซื้อ
อืม ครับ
ซื้อแล้วมันไม่ไหว
อืม
เราก็เลยมีโควิดใช่ไหมครับโควิดแล้วก็
ครับ
เพื่อนที่เป็นเป็นช่าง
อะฮะ
ทำเฟอร์นิเจอร์เนี่ยตกงาน
ครับ
ก็เลยมาทำกันเองเพราะมีการขอเคสเยอะก็เลยเริ่มต้นจากเคสของโรงเด็ก
อืม เด็ก ๆอืม
ใช่เพราะโรงเด็กในพิโลกเนี่ยแทบไม่มีใครทำเลยที่เป็นลายการ์ตูนไม่มีเลยดีกว่าว่าง่ายนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรงผู้ใหญ่
ครับอืม ครับ ครับ
อย่างเงี้ยครับเราก็เลยทำขึ้นมาอย่างเงี้ย
อา ทำขึ้นมาตรงนี้นะครับ เอาเป็น พาร์ต ๆ ก่อนนะ อยากให้ฝากแล้วกันสำหรับใครที่อยากจะ เขาเรียกว่า มาขอความช่วยเหลือกับโรง เราสามารถติดต่อมาอะไรยังไงได้บ้างครับ
ครับ
เชิญครับ
อ่า โทรได้เบอร์ส่วนตัวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับก็คือเบอร์
ครับผม
ศูนย์ หก ห้า สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง นะครับ ศูนย์ หก ห้า สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ชื่อ ดี เจ บอมครับ
นี่ ดีเจบอมนะครับ สามารถที่จะมาขอรับนะฮะ อำนวยความสะดวกความอนุเคราะห์ตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าเห็นว่านอกเหนือจากวันนี้ผมมาเยี่ยมที่จุดพักรถแล้วเห็นว่ามีน้องหมาตัวหนึ่งอะ
ครับ
เดินเดินอยู่แถวเนี้ย
ใช่ ใช่ครับ
ที่แบบว่าขาเหมือนจะมีความผิดปกตินิดนึง
อันนี้เราเพิ่งช่วยไปก็คือโดนรถชนอยู่เยื้องๆที่จุดจุดจอดของเรา
ครับ ใกล้ๆจุดเนี้ยเหรอฮะอ๋อ
ใช่แล้วก็จมน้ำสองวันแล้ว
ฮะ
จมน้ำสองวันนะครับ
แต่ก็ยังรอด รอดมาให้คุณดูแล
ยังรอดเพราะว่า เพราะว่ามีมีคุณหมอข้างบ้านเนี่ยที่เขาปลูกต้นไม้เนี่ยครับมีน้องหมาจรที่เขาเลี้ยงไว้เนี่ยมาเห่า
ครับ อืม อ๋อ
อ่า
บุญสัมพันธ์นะ ผมมองว่าบุญสัมพันธ์แล้วก็น้องก็น่ารักแข็งแรงแล้วนะครับ
แล้วเขาก็เลย ใช่แล้วเขาก็เลยโทรตามผมผมก็เลยมาดูแล้วตอนนั้นก็เลยเราคิดว่ามันคงไม่หนักเท่าไหร่คงคิดว่าขาหักแค่ข้างเดียวพอไปเอ็กซเรย์แล้วขาหักทั้งหมดสามข้าง
ครับ อืมอือฮึ สามข้างเลยเหรอครับ
ครับ
แล้วเราดูแลยังไง เห็นว่ามีแม่หมาด้วย ใครที่นี่ดูแล
นี่ครับแม่หมา
นี่คือแม่หมาน้องการ
น้องกลาง ใช่
น้องการดูแลนะครับ แล้วก็ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพาน้องไปรักษาด้วย ไปเช็คอาการ
ไปเช็คตรวจ follow up ต่อครับ
เออ เดี๋ยวขอดูบรรยากาศของคุณหมอผู้ใจดีด้วย เพราะว่าเห็นว่าโรงพยาบาลสัตว์พิษณุโลกของเราก็มีการเอื้อเฟื้ออำนวยความสะดวกด้วย
ใช่
ทำบุญร่วมกันถูกต้องไหม
เขาจะเลือกเคสช่วยครับซึ่งเคสไหนที่
อืม
เรามีที่มาที่ไป story ว่า
ครับ
เหตุตรงนี้จริงแล้วเราตั้งใจจริงช่วยเหลือเขาในด้านที่แบบจะกายภาพได้ผ่าตัดได้เขาช่วยเหลือเรา
อา ครับ อา น่ารักมาก ๆ ครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราเนี่ยตามไปกันต่อเลยนะครับ อีกหนึ่งจุดนะก็คือที่โรงพยาบาลสัตว์พิษณุโลกนะครับ ว่าที่นั่นเนี่ยเขามีการดูแลน้องหมา แล้วก็คอยช่วยเหลือยังไงกันบ้างครับ เดี๋ยวไปพบกันที่โรงพยาบาลเลยครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเราพาคุณผู้ชมเดินทางมากันต่อครับที่โรงพยาบาลสัตว์พิษณุโลกนะครับซึ่งอยู่ในพื้นที่ของอำเภอเมืองนี่แหละก็รับสุนัขและแมวรวมไปถึงสัตว์ต่างๆด้วยนะครับเข้ามาดูแลในเรื่องของการรักษาต่างๆและตอนนี้ผมอยู่กับหมอคิวครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณหมอนี่ถือเป็นคุณหมอที่ใจบุญด้วยนะเพราะว่าผมก็ถามจากคุณบอมมา
ครับ
มีน้องน้ำตาลวันนี้ก็ได้มารักษากับคุณหมอ
ครับ
พูดถึงในเรื่องของการที่เข้ามามีส่วนในการช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวนิดนึงครับเริ่มต้นตั้งแต่ตอนไหนครับคุณหมอครับ
จริงๆแล้วก็คือเราก็ทำอาชีพสัตวแพทย์เนี่ยมานานแล้วนะครับ
ครับ
ก็คือจบตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ แล้วก็พื้นฐานทางบ้านเองเนี่ยก็คือทำด้านการเลี้ยงสัตว์อยู่แล้วนะครับ
อืม ครับ
ถ้าของน้องบอมเองเนี่ยก็มีมาเรื่อยๆนะฮะ แต่ว่าก็มันต้องดูแต่ละเคสไปว่าเป็นยังไงเพราะว่าอย่างไอ้เคสล่าสุดที่น้องน้ำตาลเนี่ย
ครับ อืม ครับ
น้องเขามาเขาจะให้ตัดขา ซึ่งผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ย
อ๋อ
สภาพมันยังดีอยู่เลยอ่ะ มันสามารถผ่าตัดแก้ไขได้ทำไมไปตัดขามันล่ะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันยังมีโอกาสที่จะเดินได้ปกติ
อ๋อ ครับ อือฮึ ครับอืม
นะครับ งั้นก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวพี่ช่วยละกันเนาะ เพราะว่าสงสารมันก็คือ
ครับ
ก็โทรคุยกับคนที่รู้จักว่าเออพี่ผมมีหมาตัวนึงนะ แต่ว่ามันมันมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะสูง
อืม ครับ
แต่เนี้ยพี่จะช่วยผมไหมอะไรเงี้ย ก็ได้ผู้บริจาคมาเขาให้มาหมื่นหนึ่งแล้วผมก็บอกว่าเอางี้แล้วกัน
อื ม ครับ
ผมก็ให้อีกหมื่นหนึ่งตัวเอง
อ๋อ
แล้วก็ที่เหลือของน้องบอมเป็นคนจ่ายนะ ประมาณหกเจ็ดพันนะ
ครับ
ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ประมาณนี้
อืมโอ้โฮ
ซึ่ง มันก็ มันก็มีคุณภาพชีวิตอะที่ดีคือหมามันก็เหมือนคนนะฮะเขาก็อยากอยากที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป
ครับอืม ครับ
แต่ถ้าไปตัดขามันก็เหมือนกับไปตัดโอกาสมัน
ครับผมเดี๋ยวคุณหมอจะทำต่อไปเรื่อยๆไหมกับสิ่งที่แบบคุณหมอช่วยคุณบอมอยู่ตอนเนี้ย
นะครับ ก็ทำอยู่นะฮะ แต่ว่าเราก็จะคิดพิจารณาเป็นเป็นเป็นเคสเคสไปนะครับเพราะว่ามีบางเคสนะครับ
ครับ อืม
ก็มีตังค์นะครับ แต่ไม่อยากจ่ายตังค์นะครับซึ่งเราก็มองดูแล้วว่าเออบางที
ครับอืม มันไม่เหมาะสมเนาะอืม
ไม่เหมาะสม เพราะว่าการเลี้ยงสัตว์นะครับ มันเหมือนเลี้ยงชีวิตเป็นคนหนึ่งคนหนึ่งแหละ
ครับ
ซึ่งคุณจะต้องดูแลเขาจนจนกระทั่งเขาเสียชีวิตแต่นี้ถ้าคุณมาเลี้ยงแบบปล่อยๆไปเนี่ยมันมันมันไม่ใช่อะครับนะครับ
อือฮึ ครับ อือฮึ
เพราะว่าเขามีชีวิตเหมือนกันนะครับ
ครับ
งั้นฝากไว้เลยนะครับว่าเวลาที่ใครจะเลี้ยงสัตว์เนี่ยต้องคิดนิดนึงว่าทุกอย่างมันมีมันมีค่าใช้จ่าย
ครับ
งั้นแล้วก็ต้องมีเวลาให้เขาด้วย ถ้าคุณไม่มีเวลาคุณอย่าไปเลี้ยงนะครับ มันเป็นภาระสำหรับคุณตลอดชีวิตเลยนะ
ครับผม สัตว์เหมือนคนครับคุณผู้ชมการดูแลรักษาสุขภาพก็เช่นเดียวกันเราต้องมีการเผื่อเงินก้อนนี้เนาะเอาไว้ดูแลเขาด้วยในฐานะที่เราเลือกที่จะให้เขาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับครับ
นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับหมอคิวครับและนี่ก็คือเรื่องราวนะครับที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้กับรายการสอดรู้ครั้งหน้าผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปรู้เรื่องอะไรอย่าลืมติดตามกันวันนี้นะครับเราทั้งหมดพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณสวัสดีครับ ครับผม